โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในรายการ Joy Gamer TV กับผมโฟอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Terraria นะครับบน Steam นั่นเองหรือบนคอมนะครับก็ เป็นการ ซื้อโดยบังเอิญนะเพราะว่ามันตังค์มันเหลือใน Steam นะแล้วก็ตังค์ไม่พอที่จะซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ Forest นะครับก็ <laughs> ซื้อแม่งเลยครับตัวนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเป็นตัว skin อะไรต่างๆนะครับ เราก็จะเน้นเป็นนี่เฟี้ยวเฟี้ยว <laughs> ไอ้ที่เสียงมัน คือเสียงแม่ง จบเลย สีเสื้อเราจะเป็นสีประมาณออกเหลืองๆไหม เออเว้ย เหลืองๆดีกว่า รองเท้าสีดำเท่สุด เฮ้ยนี่เอานี้เลยครับ อันนี้นะ Chase name แน่นอน Joy Gamer TV Submit โอเค ไปเลย อ้าว กูกดผิดอีกเนี่ย ยังไงต่อเนี่ย อ๋อ สร้างมือเอาแบบ last เลยแล้วกัน Expert หน้า <laughs> มึงอะกูเพิ่งเล่น เอา normal ก่อนแล้วกันนะครับ World ก็ชื่อว่า YouTube World แล้วกัน YouTube World นะครับ โอเค สำหรับน้องๆนะครับที่ เห็นคลิปนี้แล้วก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ขอให้ติดต่อมา ทาง Steam แล้วกัน ไม่ก็ทางแฟนเพจ ไม่ก็ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวพี่ add ไปเองก็ได้ โอเคนะสำหรับ Terraria นะครับ ก็จะเป็นการ เปิดโลกสำหรับน้องที่อยากเล่น Terraria ผมในมือถือนะ ก็เสียดายจริงๆ เพราะว่า มันต้องมี Wi-Fi อันเดียวกันถึงจะเล่นได้นะ ตอนนี้ก็ รอมันสร้าง map แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดกันไปในเกมเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะ ตอนนี้มีอยู่ ถ้าผมมองไม่ผิดนี่น่าจะเป็น ดาบอิฐนะครับ ซึ่งไม่ใช่ดาบเนี่ยเป็นมีดนะ short sword มีดสั้น เอ้ย ดาบสั้นนะครับ แล้วก็ นี่เป็น pickaxe แล้วก็ axe นะครับ ตอนนี้เราก็โอ้โห เป็นอะไรที่หนืดมาก เออ เอาเข้าไปกู โอเค เป็นอะไรที่แบบ เชื่องช้ามากครับ เทียบกับในคอมไม่ติดเลยนะครับ ที่เราเล่นกันไว้ โอเค แม่งซูมได้ไหมเนี่ย มันซูมเข้าได้ไหม โอเค เล่นอย่างนี้ก็ได้ สำหรับนะครับ เกมนี้ก็ เป็นเกมที่ผมชื่นชอบนะ เกมหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถามว่าต่างกับ Minecraft ไหม ก็มันก็มีส่วนต่างอยู่นะ ซึ่งมันต้อง ใช้ สำหรับใครที่บอกว่า Mushroom นะครับ ว่า แม่งไม่มีประโยชน์เอาซะเลยนะ เดี๋ยว เล่นไงวะ กดตัวไหนเนี่ย กด R กด T เอา T แม่ง drop ทิ้งเลยครับ ไม่เอา กด F กด Space Bar กระโดด กด I กด Tab เฮ้ย อ๋อ กด Tab เป็นการ โอเค เราประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ กดตรงESC นะครับ เป็นการ เปิด เฮ้ย เดี๋ยว สลาม แม่งเอ้ย ทำไมกู เอ้ย เออ NPC แม่งช่วยยิงอยู่ว่ะ โอ้ย ไอ้ห่า เลือดเหลือหมด เลือดจะหมดแล้ว ช่วยยิงหน่อย ช่วยยิง ไอ้เหี้ยวิ่งก่อนเลยเว้ย เฮ้ย NPC ช่วยกูก่อน ช่วยกูก่อน มึงยิงให้มันโดนมั่งดิ โอ้โห โอเค กด ESC ครับ แล้วเราก็ คราฟเป็นสำหรับโต๊ะคราฟมา เอาพวกต้นไม้เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวกดเลข5ละ ผมว่าผมไปหาที่สร้างบ้านก่อนดีกว่าสำหรับตอนนี้นะ โอเค ถ้าตรงนี้นะครับจะ work อยู่ไหม work อยู่นะ โอเค ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ ทำกินก่อน โอเค เอาก้อนหินวางไว้ครับ เออ มึงตายไปเถอะ NPC นะมึงจะเล่นกะโหลกกะลาขนาดนี้นะ โอเค ถ้ามีเสียง มารบกวนไงก็ขออภัยจริง จริงจริงนะครับ เฮ้ย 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 หายนี่ หาย หาย เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ต้อง ทำการ คบเด็กสร้างบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ตัดสินใจจะคราฟเป็นเป็ด ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้โห บ้าบอคอแตก เอาเป็นทอสสัก เท่านี้ก่อนละกัน ไอ้เหี้ย คราฟอะไรดีวะ อ๋อ เลื่อนลงอ่ะเนี่ย โอ้โห เกมแม่ง อ๋อ จบเลยอย่างเงี้ย เอ้ย เอาดาบก่อนดีกว่า ดาบนี้ทิ้งไปครับ ไม่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปขุดหินกันดีกว่า อีกหน่อยหนึ่ง มา เนี่ยดาบมันดีอย่างเงี้ย ดาบไม้มันดีกว่าเยอะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดโลกกว้างโลกทัศน์นะ เปิดโลกทัศน์กันนะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่มีความ เอ้ย โอ้กูตกไปตายแล้วเนี่ย เอาประมาณตรงนี้แล้วกัน ทอสนี่เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ซึ่ง ตอนแรกถ้าไม่มีนี่ตายห่า ตายโหง ตายห่าได้ครับ ถ้า เอ้ย อ้าว ชิบหายดังกองเลย มีใครอยู่ไหม โอ้โห ทัสแตนบาร์นะครับ เปิดมาก็แบบ โชคดีนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็น กูเก็บหมด <laughs> เก็บหมดเลยทีเดียว เก็บหมด อันนี้เก็บไว้ตรงนี้แหละถูกแล้ว โอเค เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแคมป์ไฟนะครับ ซึ่ง ที่เราขาดไม่ได้เลย เอ้ย มองไม่เห็นอะ แปะแม่งตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ เราก็ ทำบ้านให้อยู่ เราก็ขุดไอ้พวกนี้ไปเลยครับ ใช้ประโยชน์ครับ ตอนแรกเราก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ของฟุ่มเฟือยนะครับ เพราะว่ามัน พอตอนกลางคืนแล้วนรกมากเลย เคยลองเล่นของเพื่อนอยู่ ซึ่งก็แบบ กูไปเล่นโทรศัพท์ดีกว่านะ โทรศัพท์ง่ายมากครับ มาถึงเนี่ย ใช้ต่อย ใช้มือต่อยหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ใช้ขวานนี่แหละ จำไม่ได้ โอเค เดี๋ยว เนี่ย ติดกด E แกกด E เนี่ย เอาอันนี้ถอยลงมาแล้วกัน เดี๋ยวเรา ต้องคราฟเป็นอะไรวะ ขออนุญาตหาก่อนนะครับ โอ้โห ถ้ากูกดตรงนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วป่ะ นะ เราต้องคราฟเป็น 2 อันพอ อันนี้ก็ สัก เอ้ย เอา จบเลยอย่างเงี้ย จบเลย จบเลย วิ่งเล่น อ๋อ ต้องแบบทำพื้นบ้านก่อนใช่ไหม มีอย่างงี้ด้วยวะ เราทำพื้นบ้านกันนะครับ ยังไงดีวะ ขุดแม่งก่อนนะ กูแม่งเรื่องมากจริงวะ อ๋อ อ๋อ ต้อง โอ้โห แม่งเรื่องมากกว่า ในคอมอีกอะ เอ้ย ในมือถืออีกอะ ในมือถือผม ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เซ็งเซ็งเงี้ย แย่แย่แย่ คือเราต้องวางพื้นบ้านก่อน อันดับแรก ยังอีกมึง เอาอีห่า เอา งง ขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย ละเซ็งจริง ทำอะไรก็ไม่เป็น โอ้โห ถ้าใครรู้ก็บอกคอยแน่ บางครั้งบางคราวเราก็คุยกันได้นะครับ โอ้โห ยากแท้เรา คือ อ๋อ คือยังทำยังไงก็ทำไม่ได้ใช่ไหม เอ้ย ไปทุบบ้านอีกตูแม่ง เราต้องอยู่ห่างหน่อยหนึ่งอะ มันใช้ทฤษฎีอะไรวะ หรือมัน วางๆไปก็สิ้นเรื่องหรือยังไง เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย โอ้โห จบเลย EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือมาลองเล่น ในคอมนะครับ ว่ามันจะมี อะไรยังไงเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เล่นเหมือน Minecraft ป่ะเนี่ย อึ๊บ เอ้า ยังไงอ่ะ โอ้ย เริ่มโมโหแล้วนะเว้ย แม่งกูวางเละเลย อ๋ออย่างเงี้ยนะ อ๋อ โอ้โห กว่าจะเป็น <laughs> ขอไว้ด้วยครับ โอ้โห ยากจริง ยากจริง ค่อยๆค่อยๆเล่น เราต้องตั้งใจครับ เพราะว่าการที่เราจะโหดได้เนี่ย เราต้องใช้เวลา ได้ซะงั้น เอ้ย แม่งจะมืดแล้วอ่ะ เราต้องสร้างบ้านให้ได้นะครับ ไม่งั้น งอกแน่ อ๋อ อย่างนี้เหรอ เราต้องกะจังหวะก่อน เอ้ย ทำไมไม่ได้วะ โอ้ยากเหมือนกันนะ อึ๊บ เราต้องสร้างให้มันกว้างใหญ่ระดับหนึ่ง โอเค โอ้ สำเร็จละ โอ้ย วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยกู โอเค ได้ฝั่งหนึ่งละ จากนั้นเราก็ เอ้ย โอ้โห แม่งมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แม่งกระโดดมาจากท้องฟ้า เอาเข้าไป เอาทอสวางก่อน โอเค โอ้ย หัวร้อนเว้ย โอเค 3บล็อกพอดีครับ เอาได้แล้ว โอเค อะไรนะ crafting ไม่ต้องนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มันนะครับ ไอ้ห่านี่ ทำพาเราลำบาก เราต้องจัดการมัน ฮึบ ฮึบ อืม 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 โอ้โห พากูมาลำบาก แท้ๆ ไอ้ NPC เรียบร้อยครับ ก่อนจะได้ ได้แล้ว เปิดประตูก่อนจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห แม่งใกล้ขนาดนี้เลยอะ แย่แย่แย่เงี้ย ปิดประตูไว้ก่อน ปึ๊บ เดินผ่านเลย เอ้ย มึงอย่าเอามันเข้ามานะเฮ้ย วางก่อนครับ จังหวะนี้วางก่อน เอ้ย อยู่ดีแล้ว โอเค สำหรับครั้งนี้ก็ ต้องค่อยๆครับ จังหวะนี้ ประตู จังหวะนี้ จังหวะนี้ เร็ว โอ้โห นัว นัวอีหลีตัว นัวอีหลี โอ้ย ยังไงครับ จังหวะนี้ ยังไง ผลักดันมัน ผลักมันไป ผลักมันไป เดี๋ยวตาย โอ้ย โอ้โห เล่นยาก ยากจังวะ เล่นยากจังวะ จากนี้เราก็ โอ้โห วันนี้กูจะรอดไปนี้เนี่ย วันนี้ ขอแบบวันนี้วันเดียวอ่ะ ขอวันนี้วันเดียวรอดอ่ะ เอาแคมป์ไฟออกมาก่อน เอาเป็น เอ้ย โต๊ะคราฟไปไหนวะ เออ อ๋อ อยู่นี่ครับ โต๊ะคราฟ แย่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 อย่างเงี้ย โต๊ะคราฟ แคมป์ไฟตรงนี้ สุดยอด ได้แล้ว จากนั้นเราก็หาของคราฟแล้วครับ อ้าว สติ๊ก เออ ใช่ เราต้องทำเป็นไม้จิ๋วก่อน กูสมควรจะค้าเป็นธนูใช่ไหมเนี่ย ตกลง เอาใช้เป็น ตอนนี้ก็ต้องเรียนรู้ไปครับว่ามันใช้ยังไง แต่ละอย่างนะครับ ซึ่ง ผมก็คาดว่าเราน่าจะด้องในอีกไม่ช้านี้ <laughs> กูตายแน่เลย โอเค เดี๋ยวเรา เคาะประตูบ้านยังวะ เอ้ย โอเคครับ ยิงครับ ยิงครับ จังหวะนี้ ยิงครับ ถอย ถอย ยิงถอย ยิงถอยครับ จังหวะนี้ อย่าไปกลัวมัน โอเคครับ ถ้าเสียงรบกวนไงก็ขออภัยด้วย จังหวะนี้ จังหวะนี้ ยิงครับ ยิงครับ ยิงไป ยิงไปครับ ยิงครับ ยิงครับ สวยงามครับ จังหวะนี้ ได้ครับ เก็บหมดครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เก็บหมดครับ วิ่งครับ ปิดประตูครับ อ๋อ ปิดไฟได้นะครับ เพื่อเพิ่มเลือด ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ตอนนี้ก็ได้แขน มาก็คือ โอ้ย พลังโจมตีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 13 damage ครับ ซึ่งก็มากพอสมควร ตอนนี้เราก็เก็บของนิดนึงนะครับ ของที่เราไม่ค่อยใช้ต่างๆ อันนี้ไม่ใช้ อันนี้จำเป็นนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้กลับบ้าน วับกลับบ้านจำเป็น อันนี้ไม่จำเป็นเก็บ พื้นดินนี่จำเป็นนะครับ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเราอาจจะล่วงไปตกม้าตายที่ไหน อันนี้ยังเก็บไว้อยู่ครับ โอเค ตอนนี้ของจำเป็นของเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็น ยังไงดี เดี๋ยวเรา โอ้โห เสียงสวรรค์ เสียงใสอย่างนี้ เสียงใสอย่างนี้ ปิดประตูบ้านก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปักทอสไว้แถวนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันตอนกลางคืนไง ไอ้ที่มัน ยิงไปครับ ปากหัว ปากหัวจังหวะนี้ ปากหัวเรียบร้อย เอ้ย เฮ้ย ชอหอแล้ว โอ้ย เปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อนครับ <laughs> โอ้ เกือบไม่รอดนะ โอเค เราก็ฮิวเลือดต่อไปครับ มันอะไรจะเช้าวะ ครึ่งคืนแล้วครับ จังหวะนี้ ผมว่าเราควรจะหาของได้แล้วแหละตอนเนี้ย อย่างน้อยก็ ไม้นิดหน่อยก็ยังดีครับไม้สักนิดสักหน่อย โอเค ตอนนี้ซอมบี้ก็ยังมาหาเราไม่ได้ เราก็อุ่นใจไป ไม่มากก็น้อย ครับ โอเคสำหรับตอนนี้เราก็ จะทำเป็น วูดวอลหรือกำแพงเขาเรียกว่ากำแพงอะไรวะ โอเคเขาเรียกว่ากำแพง ไม้โอ้โหกูนึกตั้งนาน เฮ้ยแต่มันดีนะเพราะมันไม่ต้องเล็งเองไงโอ้โหหมดแล้วแป๊บเดียว เอาให้หมดหมดก๊อกหมดก๊อกหมดก๊อกเลยหมดเลยนะครับ ใช้ทรัพยากรเปลืองจริงๆเลยนะครับ โอเคเราได้บ้านแสนสุขของเราแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟ ขออนุญาตเก็บวูดวอลไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราก็ได้เวลาเป็น ชูเรนเจอร์แล้วไม่ใช่นะ ในการใช้อะไรเนี่ย ชูริเคนนะครับโอ้โหชื่อมันชุดปิดประตูอีกอู้ทุย เอาใหม่เอาใหม่ปักมันตรงนี้เลยนะ เราไปเก็บทอสด้านบนดีกว่า เฮ้ยโอ้โหทำไงดีเนี่ยบวกกันแหละ มา26เว้ยมา เอ้ย มาขออีกทีดิโอ้โห มาครับจังหวะนี้ สมแล้วนะครับที่ เป็นจอยเกมเมอร์แห่ง Terraria และ ชินเคนเจอร์ชินเคนเจอร์ เจอเรียบร้อยตายครับหมดเรียบร้อยครับ เราจังหวะนี้เราก็ผจญภัยครับสำรวจนิดนึง เอา ฟาด ฟาดฟาด เรียบร้อยเรียบร้อยดิ สำเร็จครับจังหวะนี้ โอเคนะ จังหวะนี้สวยงามครับตามท้องเรื่อง ปึ๊บ อ๋อข้างหน้าเป็น dark biome นะครับ dark world นั่นเอง จังหวะนี้ก็โดดปุ๊บ วิ่งแล้ว อู้ทุบมันที่ทุบมันอีกทีหนึ่งอีกทีอีกทีอีกทีเรียบร้อยครับตอนนี้เรา NPC มาอยู่บ้านเราแล้วนะครับโอเคสำหรับ NPC ตัวแรกก็เป็นอะไรที่ ภารกิจสำเร็จนะครับ แต่ก็ ยังไงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มตัวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกทีใน EP หน้านะ แล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทุกคนจะชอบไหมนะครับ ว่า เป็นไงมั่งนะครับ สำหรับ Terraria ในคอมนะครับ ผมก็เล่นไม่โหดแหละ แต่ว่าผมก็อยากรีวิวนะ หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงได้ร่วมงานไหมสิ ร่วมเกมกัน ร่วมเล่นด้วยกันนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย โอเค ฝันดีนะ
อย่าลืมกด subscribe Channel ผมเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามผลงานใหม่ๆของผมได้ณช่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ
และอย่าลืมไป กดไลค์แฟนเพจผมเพื่อเป็นช่องทางการติดต่อและช่องทางการศึกษากิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ